จากภาพด้านบนนี้ คุณจะเลือกหมอนใบไหน เมื่อรู้สึกอ่อนล้าและอยากนอนหลับ ถ้าคุณเลือกข้อ A คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน มีน้ำใจ คุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธคำขอของใคร ถึงแม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกลำบากใจก็ตาม ถ้าคุณเลือกข้อ B คุณเป็นคนที่อารมณ์ดี มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น หากใครทำเกินเลย คุณก็จะพร้อมแสดงความไม่พอใจอย่างกล้าหาญ ถ้าคุณเลือกข้อ C คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง หากมั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้อง คุณก็พร้อมที่จะยืนหยัดอย่างเด็ดเดี่ยว เพราะคุณไม่ใช่คนที่จะถูกเอาเปรียบแบบง่ายๆ ถ้าคุณเลือกข้อ D คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ แต่ภายในกลับแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว คุณมองออกทันทีว่าใครคือเพื่อนแท้ และใครคือคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวมัมหน่อยนะคะ รบกวนดันฟีดให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ